สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่กับดีเจนิกนะครับผม วันนี้มาทดสอบเครื่องเสียงและเพลงนะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ ขยายดูครับ โครงไม่มีนะครับผม ก็ขยายแบบพื้นพื้นบ้านนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ ไปดู ไปดูลำโพงกันดีกว่าครับผม ลำโพงผมก็กากาก ครับ ลำโพงครับ <laughs> ดังกระแทกดีไหมครับ ดูครับลำโพงตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม ผมก็พอกากากครับผม พอฟังไหมครับผม ดูสายครับ นี่คือสายลำโพงนะครับ <laughs> อาจจะลงนี่หน่อยนะครับบ้านผม <laughs> ก็ไม่ได้จัดนี่หน่อยนะครับ มาจัดนี่กันดีกว่านะครับผมลองหัดต่อไปนะครับผม ผมก็ยังหัดไม่เป็นเท่าไหร่นะครับ <laughs> ขอจบการทดสอบเครื่องเสียงของดีเจนิกนะครับผมแดนบาซ่านะครับผม อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผม